ถ้ามันมีราชินีถือเหรียญจะตอบให้อ่ะเลข11ว่าไง ไพ่บอกว่าไม่ถูกอีกอ่ะมันไม่มีเหรียญขึ้น
ก่อนที่โอจะเห็นเมื่อกี้ว่าท็อปเก็บกดอะเคาะใจอะ ท็อปได้กดก่อนหน้านี้ปะ
ได้กดก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันนะ
อ๋อ
แกรนว่ามานะ หวยแกน11จะถูกไหมไม่ถูกวางจริงไม่โกหกนะ อาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว นะเจ้าทั้งหลาย นะ
สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดเคาะใจเคาะจอจำหลอดแต่กดแชร์ แล้วกด ของขวัญนะคะ เป็นค่าครูแลกหนึ่งคำถามนะคะ ใจส้ม
ขอบคุณนะครับสำหรับดอกกุหลาบจัดมาตั้งคำถามได้เลย
กุหลาบ
สวัสดีครับคุณซับอินทรานะอินทรา นะอินทรานี่พระอินทร์นะนึกถึงพระอินทร์ตอนนี้ท่านเป็นพระอรหันตมรรคแล้ว77จะถูกไหมคะหวยแกรนไพ่บอกถูกครับ นะคุณหนูนา มีโอกาสถูกนะครับนะไพ่ว่านะ นะถามมา
ของขวัญ
เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะ
พลุ พลุหัวใจฉัน ไอศครีมโคนกุหลาบ
จัดมา
พลุ ค่ะจัดมาได้นะคะ
นะตั้งคำถามได้เลยนะครับนะก็
TikTok ก็ได้นะคะ ฮิปโปน้อยเหรอเพิ่งเห็น มี15เหรียญนะคะ
มา ฮิปโปน้อยก็ได้นะ โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานแล้วนะ เร็วตั้งคำถามกันได้แล้วมีโอกาสถูกเลข11นะนะ
อ้าวเมื่อกี้
รักน้อยตอบไปแล้วไง
ท็อปถามบอกเองว่าเลข11ไม่ถูก
ไม่มันขึ้นมาเขาถามมาอีกครั้งหนึ่งเขาถามเข้ามาอีกครั้งอ่ะ เอาเร็วเข้ามากัน นะ อย่างที่บอกอ่ะมีเวลาก็ให้ไปสวดมนต์ด้วยนะเจ้าทั้งหลายนี่คือยุคแห่งอภิญญาใหญ่ นะ ยุคของคนภาวนานะครับถ้าไม่ภาวนาอยู่ไม่ได้นะครับนะ สัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวานสเพยคาปรายันติ
นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทว ยาคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภา
พระมาจมหาเทวา อภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม
วันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยระโคนายัง
มิเตภาวหเตพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทาสี
เวรทัสสีเวรทัสสาเวรอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหม
สาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
เพลงเพลงพาพาหาหาเรเร
แม้กระทั่งหลวงตามหาบัวท่านก็เคยพูดไว้นะว่าฌานหรือสมาการทำสมาธินั้นช่างอัศจรรย์เหลือเกินสามารถทำให้คน